มาย่างไก่เอาบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตู้อบตู้หยังก็มีอยู่ดอกมีหมดนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช้ ก็อยากมาเอาบรรยากาศอากาศหนาวๆเฮาก็ดังไฟเอาเนาะพี่น้องเนาะ มาเอาบรรยากาศมันซื่อๆดอก ก็เฮ็ดกินตั้งแต่ก็ของหั่นล่ะ ก็สิสู่หมากินแหน่จักหน่อยหั่นนะ อืม เพราะว่าฝรั่งเขาบ่กินนำข่อยดอกพี่น้องแนวเนี่ยข่อยก็เลยเออกินแบบบ้านๆเฮาเนี่ยล่ะบ่ต้องอัน อบเอฟดอกถ้าฝรั่งเขาก็ต้องอบต้องเอฟเนาะให้ดูสวยงามแหน่อิหยังประมาณนั้นนะ เราบ่กินดอกแนวนี่บ่เราบ่เฮ็ดเราบ่กินอาหารเฮานะพี่น้อง บ่กินบ่แตะเลยพ่อใหญ่นั่น เขาไม่กินเหมือนเราเด้อฝรั่งคนนี้เนาะ ข้าวก็ไม่เคยกินเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วบ่กินเลยพี่น้องเราสิกินแต่ขนมปังอย่างเดียว เออ ข่อยก็บ่ได้ยากหยังแล้วเราก็สั่งมาโลดเราก็ซื้อมาโลดน่ะนะพี่น้องเออ เขาสิเป็นจั่งซั้นล่ะ ข่อยก็สิกินง่ายๆของข่อยตามประสาข่อย นี่แหละก็สิไปกินกับตำซั่วบัดนี้ไอ้ อันซั่วข้าวปุ้นน่ะนะพี่น้องเออแล้วเราก็กินจั่งซั้นนี่เนาะกินผู้เดียวนะพี่น้องไผสิท้องใหญ่ปานนั้นเนาะแม่นบ่ล่ะ เออ ข่อยก็กินผู้เดียวข่อยแต่นี่ก็หลายเกินไปเด้อนี่เพราะว่า กินบ่เบิดก็ต้องให้หมาอยู่แล้วล่ะเพราะว่าข่อยกินบ่เบิดดอกพี่น้องผู้เดียว กินผู้เดียว นั่งกินข้าวผู้เดียวน่ะพี่น้องอืม พ่อใหญ่แล้วบ่กินอาหารแนวจั่งซี้ อืมบ่กินข่อยละงึดเนาะอันปลาเป็นปลาเป็นหยังนี่เราก็บ่กินพี่น้อง แม้แต่อาหารทะเลบ่กินเลยพี่น้องเราบ่กินเลยอาหารทะเลนี่ ฝรั่ง ผู้อยู่ข้างบ้านข้างหยังหมู่เก่าคือกันเขาบ่กินอาหารทะเลข้อยก็งึดติฮะ ว่าเขาไม่กินหรอกว่าซั่นเขาบ่กินเลยว่าซั่นเออ เขาเห็นข่อยกินอาหารทะเลเขาก็เหลียวเบิ่งข่อยข่อยก็งึดเว้ยมันเป็นหยังวะเขาก็บ่กินเออ มันบ่แม่นแต่เราอะนะเป็น เบิดไอ้ จุ่มหมู่แล้วนั่นเออข่อยก็งึด ตอนนี้นี่ก็เลยอธิบายให้เขาเจ้าฟังว่าส่วนมากคนเอเชียเขาเจ้าก็สิ มักกินอาหารฝรั่งไอ้อาหารอันอิหยังเกาะ อิหยังเกาะอาหารอันทะเลหั่นนะกินซีฟู้ดกินอาหารทะเลหั่นนะ เออคนเอเชียเขาชอบแม่นอีหลีชอบอีหลีข้อยก็ชอบ สิชอบกินแนวนั้นล่ะเออว่ามันใหม่แล้วบ่เนาะข้าแต่ฝอย อืม มาอยากเอาบรรยากาศโอ้ลม โซยๆมาหนาวเด้อนี่พี่น้องบ่แม่นหยังนี่อากาศหนาวจัดเลยเนี่ย พอเฮามาอย่างแนวนี่ก็ลมดี ข่อยก็มีความสุขเพราะว่า อันเป็นโรคดังไฟนะพี่น้อง <laughs> เป็นติดดังไฟตลอดเวลาหั่นนะ บ่แม่นตลอดเวลาเขาเอิ้นหยังซุกเมื่อนะที่ทำอาหารนั่น เฮาก็จะเอาแบบบรรยากาศบ้านเฮาจั่งซี้นะข่อยได้กินควันไฟข่อยก็เอาแล้วล่ะเอา เอา อันแนวคิดแนวหยังก็บ่ได้หามาดอก เอาแบบลูกทุ่งเฮานี่ล่ะ ย่างไก่ย่างปลาลูกทุ่งเฮานี่ล่ะเอา เห็นบ่ บรรยากาศดีคักเพิ่นกับเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านก็เป็นงัวพี่น้องงัวอัน เป็นฝูงอยู่พุ่นน่ะ อืออืออือจะตกเด้อ ห่วยลอยตกต้องหนีเด้เนี่ย มือหนึ่งก็จับอันกล้องไว้นี่จับโทรศัพท์ไว้ อืม บ่ได้มักได้มึกอีหยังเป็นยากดอกพี่น้องอันเอาเอาเกลือทาชูรสโรยรสดีโรยซื่ออ้ายบักค่อยเสียกเอ้ยอือๆๆขอประทานโทษซะเถาะ เดี๋ยวฮ้องว้ายๆล่ะอื้อ ขอประทานอภัยเด้อพี่น้องอือ อืม เป็นคำอุทานเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเถาะ โอ้ยเนาะ ดำปี้โลดบัดเอา ก็สร้างมันเถาะ มีโตท่ากินอยู่ดอก พุ่นแล้วดึกเข้าป่าพุ่นก็ได้ตัวว่าแต่ย่างสุกบ่อึดผู้กินนำเด้ หมาปอกหมาป่าพุ่นน่ะ แต่บ่ให้มันดอกว่าพี่น้องบ่ให้เขาบ่ให้เขามาอีกแล้ว บ่เห็นมาเด้ถ้าเราบ่ให้อาหารเขาก็บ่มาเขาบ่ได้กินนั่นนะพี่น้อง มันอันตรายกับเขาเจ้าเพิ่นว่าเราก็บ่เฮ็ดเนาะถ้าเขาเตือนมาแล้วเราก็บ่เฮ็ด อืม ไปเอ้า เจ้าเถิดบ่มันสิไฟบ่ไหม้จวดๆตกลงอีกซะ อืม ฝามาครอบรอถ้าสุกไว้ อืม ควันขโมงสงเสง อืม ย่างปลาย่างไก่ อยู่ในป่าถ้าย่างกินหลายคนก็สิย่างหลายกว่านี้อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าอันนี้บ่มีผู้กินนำเนาะพี่น้องเนาะกินผู้เดียวข่อย เออ บ่เคยว่าสิได้อั่น นั่งรับประทานอาหารร่วมกันจั่งซี้บ่มีเดะพี่น้องเพราะว่าเลาบ่กินนำข้อย <laughs> นั่งโต๊ะไผโต๊ะมันแบบว่าเลาก็เข้าห้องเลากลับโลดนะได้อาหารมาข้อยก็จัดใส่จานให้เลา เลาก็ไปนั่งในห้องเบิ่งเพราะว่าเลาเฮ็ดงานไปนำแล้วก็เฮ็ดคอมเฮ็ดหยังไปนำจั่งซี้นะพี่น้อง คือปานนักศึกษาอั่น อิหยังจั่งซี้นะ <laughs> ข้อยก็อยู่ของข้อยข้อยก็อยู่กับสัตว์ข้อยนะพี่น้องเออ อยู่โซนไผโซนมันน่ะเว้ยห้องไผห้องมัน ข้อยก็อยู่กับลูกลูกข้อยเนาะอยู่กับ พวกหมาพวกแมวตั่ว อืม อยู่ไป แล้วก็หัวกวนเออเขาว่าข่อยก็บ่ได้กินอาหารฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็กินจั่งซี้ล่ะปิ้งย่างแต่ว่าข่อยต้องมาย่างซุมื้อพี่น้องส่วนถ้ามื้อใดข่อยบ่ได้ออกมาก็คือว่าข่อยก็ต้มต้มยำต้มส้มแกงอ่อมอันทอดเนื้อทอดหยังในหม้อในเรือนน่ะนะพี่น้องเออถ้ามื้อใดมาเฮ็ดก็สิออกมาถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่หั้นนะพี่น้องแล้วแต่อันประจวบเหมาะนะถ้าบ่ยากก็ถ่ายถ้ายากก็ฟ้าวย่างฟ้าวไปจั่งซี้นะพี่น้องเออช่วงนี้ธุระกำลังสิแล้วแล้วพี่น้องเออโน่นนี่นั่นมื้อนี้พ่อใหญ่ก็เคียนพู้นทำความสะอาดเทิงหลังคาพู้นนะเออว่าทันได้ถ่ายให้เบิ่งอยู่ว่าเฮ็ดรั้วไปฮอดไสอืมไคแหน่ว่าหั้นเนาะอันวังหิมะตกเที่ยแรกบัดมันก็ไปเลยพี่น้องเอออากาศอุ่นขึ้นมาจักหน่อยแต่ก็ยังหนาวคือเก่าหั้นล่ะพี่น้องเออมันก็สิก็สิพอเร่งใส่เร่งเฮ็ดอยู่ดอกยากอืมบรรยากาศพู้นเพื่อนบ้านเป็นงัวเป็นเง้ออยู่พู้นไปไสเบิดละน้อเพื่อนบ้านข้อยเข้าคอกเบิดละติม้อม้อเข้าคอกแล้วบ่